สวัสดีครับ orca จะมาลงคลิป ที่ orca ได้ทำไปนะครับ คราวนี้ว่าจะลองมาอัดเสียงใส่เข้าไปดูว่า เอ๊ะ เราทำได้ไหมอัดเสียงเข้าไปได้ไหม อ่าฮะ แล้วดูด้วย orca เนี่ยดูหน้าจอนะ แล้วว่าเออ เล่นถึงช่วงไหน แล้ว orca จะใส่พูดคำพูดว่าอะไรลงไป เพราะเมื่อกี้ orca ตอนเล่นนะ orca จำได้ใช่ไหม orca ไปเล่นอะไรตรงไหน
อือฮึ
อ่ะลองพูดดู ตอนนี้ orca ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็จะลังตรงนี้จะมีคนใช่ไหมอาก้าก็ฆ่ามันให้เสร็จแล้วมันก็เกิดใหม่ได้อยู่แล้วอ่ะป๊าป๊า
ทำไมมันถึงฆ่าต้องฆ่าเขาล่ะ
อยากฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้ตามใจ แต่ก้าชอบฆ่าเป่าหัวมันจะดีกว่า
อืม
เลย
แล้วนี่เข้าไปที่ไหนต่อ
เข้าไปในร้านแมคโดนัลล์แล้วก็เจอคนพวกนี้แนะนำให้ใช้ปืนแล้วก็ชอบใช้ปืน
แมคโดนัลล์ อ่ะแล้วนี่ใช้ขวานเหรอ
ไม่ใช้ขวานมันใช้ยาก มันใช้ไม่ค่อยได้
อ๋อ
จากนั้นออก้าก็จะฆ่าพวกมันให้ตายเลย
อืม
พวกมันตายหมดเรียบออก้าปิดฉากพวกมันในการใช้ขวานซึ่งมันใช้ไม่ได้ก็เลยใช้ปืนนี่แหละ
อืม
อาก้าเดินสำรวจอาก้าบุกเข้าไปเลย ไปตายในนั้นไป
แล้วไปทำไมต้องไปฆ่าเขาล่ะมันเป็นอะไรถึงต้องไป
อาก้าชอบฆ่า
มันเป็นศัตรูปะมันเป็นศัตรู
เห็นแล้วก้าต้องฆ่า เห็นแล้วต้องไม่ได้ เห็นแล้วไม่ได้
เล่นของกินไม่กินเหรอ
ฮะไม่กินไม่ได้
เบอร์เกอร์ร้านแมคโดนัลล์เลยนั่นน่ะ
ไม่ มันไม่มี
เอาเหรอ
อันนี้ก็จะเป่าหัวพวกมันให้เสร็จให้เสร็จไปก่อนเลย
อืม มันสระผมมาเหรอต้องเป่าหัวแห้งอ่ะ
ไม่เป่าหัวเป่าหัวแบบยิงหัวมันก็ตายเลย
ไม่ใช่ อ๋อ
เพราะว่าสมองอ่ะมันสั่งการทุกอย่างยิงทีเดียวเหมือนซอมบี้มันก็ตายเลยซอมบี้อ่ะ
อืม
คนก็เหมือนกัน
อืม
อาก็เลยชอบปิดฉากโดยการเป่าหัว
อืมแล้วตอนนี้เดินออกมาข้างนอก
มาสำรวจว่ามีตัวไหนอยู่ไหม
มี
สรุปไม่มีอาก้าเลยเดินอาก้าจะทำลายร้านแต่ทำลายไม่ได้จึงเข้าไปใหม่
ไม่มีอ่ะ เออเข้าไปใหม่
เข้าไปทางประตู
เนี่ยนี่ไง
ตรงนี้ก็ไม่ขาดแล้วเพราะก็ปิดก๊อปมันไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เข้าไปใน
ทำภารกิจเหรอ
ไม่แค่อยากฆ่าเข้ามาในห้องน้ำเผื่อมีตัวซ่อนอยู่
อ๋อ
ทุกที่ก็สำรวจ
อ๋อต้องสำรวจเอาก็
แต่บางครั้งไปติดเก้าอี้เลยก็เลยก็กระโดด
ต้องไม่ใช่กล้อง
เออนั่นแหละ ออกมาจากนั้นก็ออกจากประตูไป
ไปร้านไหนต่อ
แล้วก็อาก้าก็จะวาร์ปตามแมคโดนัลล์เสร็จแล้วอาก้านึกว่าจะอาก้าไปทางนี้
มันคือที่ไหนอะ
สวรรค์และก็
มีสวรรค์
อาก้า
Heaven นะ
ฆ่าผู้สวรรค์ไปตั้งหลายตัว
ทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองอะนะ
เฮ้ เฮ้ ผู้สวรรค์ที่มีปีกอ่ะแล้วก็ปิดหัวเป่าหัวภายในนัดเดียวแตกตาย
เออ
เป่าหัวนี่คือเป่ายังไงอะแบบเป่าแบบฟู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 
เป่าหัวยิงหัว
อ๋อเป่าพูดพูดเหรอล่ะ
เฮ้ แบบนี้คือแบบตรงนี้คือคนแล้วนี้เขายิงหัว มันสมองมันสามารถสั่งการอะไรก็ได้
แล้วทำไมต้องยิงเขาในช็อตเนี้ย
เพราะว่าชอบยิงเห็นแล้วต้องยิงฆ่าให้ได้ แต่บางที่มันเยอะเกิน
ไม่ใช่คือไอ้พวกเนี้ยมันไปทำอะไรให้เรา
มาไม่ได้ทำอะไรแต่ก็อยากฆ่าเฉยๆ
แล้วมันมีภารกิจอะไรไหม mission อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ
ไม่ อากาแค่เข้าตามประตูจนครบจากนั้นก็ออกเกม
ออก้าวิธีที่จะเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนยังไงอ่ะแป๊บนึงนะ
มีเงินกี่บาท
2,000
2,000 เหรอ
อยากได้ตัวละครใหม่อ่ะ
เนี่ยแล้วก็ดูดิแล้วเดินไปไหนต่อ
เงินต้นมีเท่าไหร่
เดินไปฆ่าผู้สวรรค์
300
เดินไปฆ่าทูตสวรรค์ต่อ
เสือไหนอะ
เนี่ยโปมีกี่2 ล้าน
2,000
2,000เด้
โอ้โห
อซื้อนี้ได้ยัง
ขนาดภาคนี่ยังไม่ภาคเลยยังไปดูภาคให้คนอื่นอีกบ้าอ่ะ
ต้องไปช่วยพาด
ช่วย
นั่นแหละเอา
ช่วยเชอะ
ช่วย
เออ
แป๊บนึงก่อนปะ
นี่ภาคให้มันจบสิอันนี้ประตูอะไร
เดี๋ ยว ประตูกลับไปสู่โลกปกติ อาก็จำประตูไม่ได้เลย อาก็
แล้วนี่ประตูสีฟ้าไปไหน
ขอสกิปปี้ไทเลนซึ่งก็
ครับพุย
ไปยิงหัวไทเลน
พุย ตายแล้ว
อยากเปลี่ยนนะอยากเปลี่ยน skin
ไอเตอร์เงียบดิ
Skin ผิว
อันนี้ใช้ Robux เตอร์
ต้องพูดว่า skill ไม่ใช่ skin skin นี่ผิว
อันนี้ใช้ Robux ไอเตอร์มีแค่นี้ซื้อตัวนี้ให้ได้ก่อน
อ่ะแล้วนี่ยังไงต่อ
จากนั้นเอาก็ตัวก็เอาจากนั้นเราก็เผื่อไปเอาอันที่ต้องใช้
อ้าว
Robux
แล้วมันต้องจ่ายเงินไหม
จ่าย
กล้องจ่ายเอาก็เลยเลือกออกไปออกจากการเข้าเลย
อยากจะเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนยังไงไม่รู้ที่
เฮียปง ออก้า
ดู skill มันก่อน
ออก้าเป็น skin ตรงไง
กากอะไอ้ตัวนี้
ป้ามีเงินให้
Skill skill
ไม่ถึง
skill
เนี่ย
พูดออกเสียงดีๆ
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
นี่แล้วไงต่อนี่ไปเจอเอเลี่ยนเหรอ
มันคือเอเลี่ยนเอาก็เป่าหัวมันสองสามคือมันแบบ ตายยากตายเย็นอะยิง
ตายยากตายเย็น
ไปกี่นัดไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่เคยใช้ขวานกับตัวนี้ แต่ก็ยิงมันจนรัวตัวเห็นเลือดไหมมันยังไม่หมด
ไม่เห็น
อาก้าเบื่อกับไอ้พวกเอเลี่ยนและอยู่คงกระพัน
นี่กับประตู
กับประตูแล้วก็พยายามจำประตูให้หมด
นี่ประตูอะไร
ประตูเหลือง
ประตูเหลืองอนาคต
ใช่ประตูแห่งอนาคต
อ่านซะบ้างเกมเนี่ยเล่นเป็นอ่านเป็นบ้างไหม
ส่วนนี้ไอออโต้บอทซึ่งก็ปักหัวมาสองสามทีตาย
ก็ไม่เท่าไอเอเลี่ยนเอเลี่ยนมันตายยากกว่านั้นนะ
ยากกว่าอีก อาก้าคือใช้ขวานกับเอเลี่ยนซึ่ง
นี่ไง
อาก้าใช้ขวานกับหุ่นยนต์มันไม่ได้สู้อะไรเลยอาก้าเป่าหัวมันนัดเดียวแตก แล้วก็เลยไล่ฆ่าพวกมัน
แล้วทำไมมันไม่มาโจมตีแหละ
ไม่ มันไม่ได้โจมตีเรา เลยด้วย
เอาแล้วฆ่าเยอะแล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ไม่
เพื่อความสบายใจแล้วก็
เพื่อความสบายใจ อาก้ายิงรถแล้วแต่รถไม่พังอาก้าเลยกลับไปฆ่า
ไร้สาระ คือเล่นเนี่ยมันจะได้เก็บอะไรนะเก็บเหรียญหรือว่าอะไรไหมหรือไม่อ่ะ
ไม่แค่ฝึกการยิง
ฝึกยิงอย่างเดียว
อยากเล่นเลย
แต่ฝึกจำประตูเพราะก้าจำประตูทุกบานให้ได้ด้วย
อือฮึ
จำไม่ได้นี่ก็ไปเข้าประตูเดิมอาก้าก็พยายามจำให้ได้
อืม
อันนี้โลกแห่งนรก
เฮล
อาก้าเป่าหัวยมบาลทีเดียวตาย
นะปอหัวบานเลย
เอามาสี่รอบ
หลายตัวเลยแหละ เราก้าอาก้าเช็คว่าซ้ำศพมันก่อนซ้ำศพ
อือฮึ
เผื่อว่ามันจะ
ได้กระสุนเราไม่หมดเหรอ
ไม่กระสุนเราไม่หมด infinity
แล้วก็แปลกนะแบบ infinity อะเนาะ
นี่
แล้วปิดประตูเลย
ไม่อาก้ายิงใส่นึกว่ายิงใส่ถึงมันสามารถทำงานได้ ที่ไหนได้ต้องกดด้วยมือ
พวกเราไอ้น้องผมน้องผม
และจากนั้นก้าก็ล็อกตัวเองสุดท้ายออกไม่ได้อีกนาน
เลยต้องออกจากเกม
และก็ไม่ได้ใช่อะไรนะหาวิธีออกตั้งนานอยู่เนี่ยหาวิธีออกตั้งนาน
อ๋อ เออแล้วไงต่อ แล้ว
จากนั้นก็ถอดวิน
ขยายไปซูมมาขยายไปซูมมา
เพื่อไปกดปุ่มอ่ะซึ่งมันบั๊กด้วยนะกดปุ่มไปกดปุ่มมั่วประตูเปิดเอาก็ไปไม่ทันอีก
เออ อ๋ออ๋ออันนี้ซูมแล้วซูมอีก อ๋อยิงแล้วยิงอีก
ใช้ขวานอีก ใช้ขวานทำลายอีกยังไม่ได้ถอดวิญญาณต่อ
อ๋อที่ออกไม่ได้นี่คือฉันจะไปยังไงวะ
เปิดประตู
ระวังนั้นใช่ไหม
ประตูเปิดแล้วรีบซิ่งแต่มันปิดก่อน
ปิดก่อน
อ่ะโอ้โหขยี้ใหญ่เลยนะเอาขยี้กดแล้วกดอีกเอากดแล้วกดอีกเอาเอาเอา
กดแล้วกดอีกกด
พอเปิดปั๊บปิดปุ๊บเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
เอ้ย
เปิดปุ๊บปุ๊บ
เอ้ย
แฮ่
ปิดปั๊บปั๊บ
เอ้ย
แฮ่
ก็จะเล่นนะเราเนี่ย
เอาเห็นไหม เอาเอออ๋อ
เกือบติดอยู่ในนั้นแหละ
ปิดประตู
อย่าเล่นเซิร์ฟ
เปิดปุ๊บปิดปั๊บปั๊บ
แฮ่
เฮ้ย
เปิดปุ๊บ
เป่าหัวแล้วก็เป่าหัวโยมมาบาลอีกสองอีกหลายตัวเลย
เปิดปิดปั๊บ
พอเป่าหัวโยมบาลจนสบายใจก็ออกมาและก็นั่งจำประตูอีกแล้ว
ต้องนั่งจำวิธีเข้าด้วย
ใช่
ถ้าจำไม่ได้ก็ลืมวิธีเข้าด้วยเหมือนกัน
ตรงนี้มันเป็นการรวมหมู่ของตัวละครอาก้าก็เป่าหัวมันไปเยอะมาก
เป่าหัวนี่คือเป่าแบบไหน
1 2
มีตัวอะไรบ้างสีเหลืองเนี่ย
โอ้นุบ นักโทษตำรวจออติมันพลอนชื่อวัววัวแย่ๆ
นู
มันก็จะ ซ้ำไปเรื่อยๆมันก็จะซ้ำไปเรื่อยๆ
You know what is you yeah you know
เดี๋ยว
มันซ้ำไปเรื่อยๆป๊ะ
อืม
จากนั้นมันก็จะ8
4 นาที
ชั่วโมงแล้วเหรอ
อืมดูผิดแล้ว8 นาทีเท่านั้นแหละ
8 นาที
อืม
ต่อไปออก้าก็พอเล่นจนเบื่อแล้วก็เลยอยากกลับโลกปกติเลยกลับไป กลับมาแล้วก็มานั่งจำประตูอีกรอบนึง โคตรนา
นานาน
น จากนั้นก็ไปเข้าประตูแห่งสีเขียวมีซอมบี้อยู่ ออก้าไม่รู้ขึ้นไม่ได้
อืม
นี่มีซอมบี้ออก้ายิงหัวพวกมันตาย มันมาเยอะก็เป่าหัวพวกมันทีละ
เป่าหัวนี่คือเป่าแบบไหนแบบผู้ผู้ผู้
พุ่งแบบนี้พุ่ง
อ๋อยิงหัวเปะ
ตาย อากาฆ่าทุกตัวที่ขวางทางกะ
น้องเตอร์คาสิวิตี้อย่างมัน
อย่าโปเล่นเซิร์ฟวีที่ไม่มีใครสามารถเข้ามายุ่งได้
นั่นไงตู่
มันมีหลายตัวเตอร์ยิงอย่างมัน
เซิร์ฟ VIP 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 เซิร์ฟ VIP
ขอบคุณนะไททันสเปเกอร์
หยุดเงียบไป
ตอนนี้จะครบ5,000แล้ว
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ซอมบี้เอาก็
ตบ
ยิงนึกว่าถ้าก็ยิงตัวมันจะตายก็เลยทดสอบว่ายิงส่วนไหนว่ามันจะตาย
ตบ ตบ ตบ
ก็คือหัวจุดเดียวเลย
เสร็จแล้วเวฟสอง
คือหัวจุดเดียวถึงสามารถฆ่ามันได้เอาก็เลยเป่าแต่มันเกิดไปทุกตัว
เปลืองกระสุน
นี่คือปัญหาของก้า
เปลืองกระสุนไหม
เปลือง
มันก็ไม่ได้เปลืองมากนะคือแบบ
เราใช้โปร
เนี่ยถ้า
ยิงกี่นัดก็ได้
เนี่ยเปลือง
อือหือ
แล้วก้าวก็จะขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้อีก
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิกำแพงสูงขนาดนี้ก็กระโดดลงมา
โอ้ชิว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 ดิ
อาก้าเลยฆ่าตัวตายแล้วก็มาลักจำประตูอีกรอบหนึ่ง
อ้าว
อาก้าต้องจำประตูเลยหลายรอบอ่ะ เพราะว่าทุกประตูก็จำให้ได้อ่ะ
เอาฆ่าตัวตาย
กล้องไม่ใช่กล้อง
นั่นแหละ อันนี้จะมีพวกทหารหลายๆตัว แล้วก็หลายพันตัวเลยแหละ จากนั้นอาก้าก็ยิงไปทีละจนเบื่ออาก้าเลยถอดวิญญาณว่ามันเป็นเขาลุงกุลหรือเปล่า
ยิงทีละจนเบื่อคือยังไง
วงกด
นั่นแหละ
ก็จะเล่นเนาะ
เลยสู้ผมอ๋อเขากุด
ก็
วงกด
เอ้ย
นั่นแหละ
เอ้ย ไม่ใครเล่นด้วยเลย
หลก จากนั้นอาก้าก็ มุนเซ็กอาก้าเจอพวกนี้นุก็จะฆ่าได้ สุดท้ายฆ่าได้ด้วย
บอก
ฆ่าทั้งสองตัวเลย จากนั้นเรา
บอกบอกบอก
ก็จะขึ้นเกมใหม่เพื่อจะเล่น
ก็อันนี้มี skill อะไรที่สวยงามปะก็
อือหือ
ด้านมึง
โอเคมี skill ที่สวยงามไหม
แสดงว่านี่ก็แค่นี้ใช่ไหมก้า
ใช่มีแค่นั้น
ก็ skill นี้เท่ปะ
โอเคงั้นอันนี้เป็นการทดสอบการพากย์เสียงใส่ลงไป
ใช่
ยิ่ง orca เล่นนานก็ต้องพากนานขึ้น
ใช่
เข้าใจไหม
สู้
แล้วใครจะมาฟัง พูดแบบนี้แล้วใครจะฟัง ใช่ไหม
อือฮะอาก้าก็จะเปลี่ยนเกมละเพราะว่าจะเล่นไง
มาถ้าออกเกมจอยจะป
โอเค see you tomorrow next time goodbye bye bye.
สู้บ๊ายบาย
กาจอยมาเร็ว จอยมาเร็วกาจอยมา